สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่เกิดจากลม ซึ่งเรียกว่าวาตภัยนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมนั้นมีลักษณะอย่างไร และน่ากลัวขนาดไหน เราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะนักเรียน
1. พายุทอร์นาโดอันทรงพลัง ภาพถ่ายจากภายในบ้านหลังหนึ่งขณะถูกพายุทอร์นาโด EF4 ถล่ม ความเร็วลม 324 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2021 ประเทศสาธารณรัฐเช็ก โดยพายุทอร์นาโดได้เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว พัดเศษซากวัสดุปลิวว่อนไปทั่วท้องฟ้า กระจกหน้าต่างแตกราวกับฉากในหนังเลยล่ะค่ะ
My taky asi přijdeme o to. Nic s tím neudělaj, hlavně tam
2. พายุทอร์นาโดในโอคลาโฮมา เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2020 พายุทอร์นาโดลูกนี้ก่อตัวขึ้นเงียบๆ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรรุนแรง จู่ๆ มันได้เพิ่มกำลังขึ้นอย่างฉับพลัน พัดหลังคาปลิวว่อน สร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างของอาคารและพัดต้นไม้ขึ้นไปในอากาศ มีคนอย่างน้อยหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
Ready, Dan?
ก่อนที่พายุทอร์นาโดจะสลายตัวไป สังเกตเห็นรุ้งกินน้ำกันไหมคะ มีแดดและท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าสดใส แบบนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน 3. พายุทอร์นาโดถล่มเหลียวหนิงประเทศจีน พายุลูกนี้ก่อตัวในเมืองไคหยวนมณฑลเหลียวหนิง และพัดผ่านย่านอุตสาหกรรมก่อนเคลื่อนตัวสู่ทิศใต้ ความเร็วลมสูงถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา 15 นาที ทำให้เกิดฝนตกหนักและพายุลูกเห็บ ทำลายบ้านเรือนอพาร์ตเมนต์โรงงานอุตสาหกรรม และโค่นล้มเสาไฟฟ้าไปหลายต้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2019 มีผู้เสียชีวิต 6 รายและบาดเจ็บกว่า 190 คนค่ะ
哎呦我的妈呀，那一大灾难了，这啥玩意儿啊？
4. นางฟ้าแห่งความตาย พายุทอร์นาโดค่อยๆหมุนวนไปพร้อมกับความลึกลับ ในไม่กี่วินาทีหลังคาทั้งหลังถูกดูดขึ้นไปในอากาศ ต้นไม้ที่พื้นดินราบเป็นหน้ากลอง โครงสร้างหลังคาหมุนวนไปรอบๆพายุทอร์นาโดราวกับขนนก ในเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต1ราย พายุทอร์นาโดสุดอันตรายจาก EF4 ฉีกหลังคาบ้านที่รุนแรงนี้ อยู่ใกล้กับวินวูดโอคลาโฮมาประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2016 ค่ะ 5. พายุทอร์นาโดในระยะใกล้ที่ดีที่สุด เมื่อมองดูพายุทอร์นาโดในระยะไกล คุณอาจไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบๆ หรือแม้แต่ภายในพายุทอร์นาโดนั้น มองไกลๆอาจจะดูสงบ แต่เมื่อคุณเข้าใกล้หรืออยู่ในพายุทอร์นาโด พลังที่แท้จริงของมันจะแสดงออกมา หากสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ หวังว่าคุณจะอยู่ในที่กำบังอย่างปลอดภัยค่ะ
Figa, la mia macchina è andata.
Porca troia! Porca troia!
Mirá, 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 mirá. Correte para acá.
Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar.
Oh, mon cœur, ne reste pas là, ne reste pas là.
Attends, ne bouge pas. Trop tard. Ne bouge pas. Pas grave. N'aie pas peur. N'aie pas peur. N'aie pas peur.